นักษัตรออนไลน์เกมบนเว็บแนว Turn-Based พัฒนาโดยคนไทย เตรียมเปิด Open Beta แล้วพรุ่งนี้ ผู้เข้าร่วม Alpha Test เกมเก้าหยินเฮลัน Open Beta ได้รับไอเทมไปใช้ฟรีพร้อมด้วยสิทธิพิเศษ VIP 3 วัน แบตเตอรี่ออนไลน์สานต่อความมันทะลุ0องศา PVP Alliance Mode เข้าไปสัมผัสความมันกันได้แล้ววันนี้ เลซิตี้เชิญสิงห์นักแข่งร่วมแรงร่วมใจพิชิตภารกิจพิเศษ ทำสำเร็จแจกยกเซิร์ฟ คลับ M-Star อัปเดตใหม่สุดอลังการให้คุณเป็นดาวสมใจด้วยโหมดใหม่ซุปเปอร์สตาร์ลองได้แล้ววันนี้ AVA เตรียมอัพ patch ใหญ่ 17 กรกฎาคมนี้ไปโหลด client เตรียมตัวรอกันได้เลย